สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ Coachsai konnokkrop ค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เราจะวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่อง ดีกับโดน ดีกับโดนคุณเลือกอะไร เออ ติ๊กตอก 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 จะเลือกอะไร อืม ถ้าเราไปเจอของสองสิ่งที่อันนี้ดี มีประโยชน์ โอ้โห มันดีมากเลย แต่มันอยากอาจจะไม่โดน อืม แต่อันนี้มันโดนมากเลยอะ มันโดน มันถูกใจ แต่มันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับเรามากมาย คุณเลือกอะไร อา ลองดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยตัวสายเองเนี่ยก็จะยกตัวอย่างว่าดีกับโดน ดีกับโดนในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าใช้ได้ทุกๆโอกาสเลยนะกับการที่จะทำธุรกิจนะคะ บางทีเนี่ยเราเลือกที่จะขายของดี ดีมากๆเลย ดีมากๆ เราคิดว่ามันดี มันมีข้อดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันมีคุณสมบัติที่ดี แต่เราอาจจะไม่ได้รวย ไม่ได้ปังในท้องตลาดก็ได้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่โดน ถูกไหมคะ แต่บางคนเขาอาจจะไม่ได้ขายของดีเลิศเลอ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่มันโดน เป็นไง ปังไหม ปังได้ แต่วันนี้ไม่ใช่ว่าที่สายมาพูดออกมาพูดว่า เฮ้ย งั้นก็ไม่ต้องเลือกของดีสิ ไม่ใช่ เราควรที่จะเลือกอยู่ระหว่างดีและโดน โห อย่างนี้ยากแล้วค่ะ ยากแล้ว บางครั้งเนี่ย ไอ้สายยกตัวอย่างเช่น ถ้าสายจะออกผลิตภัณฑ์สักชิ้นหนึ่งขึ้นมา สายบอกว่า เฮ้ย ไม่ได้ ชิ้นเนี้ย จะออกสมมุติว่าจะทำอะไรดีอะ จะทำปลาร้าสักหนึ่งอย่าง สายเลือกปลาต้องเป็นปลาแซลมอน หมักต้องมาหมักข้าวที่เป็นข้าวออร์แกนิก แล้วต้องผ่านการหมักจากน้ำแร่จากนู่นนี่นั่น มันดีมากเลยเห็นปะ แต่พอเคาะต้นทุนแล้วเป็นไง ต้นทุนสายอาจจะสูงกว่าคนอีกหลายหลายเท่า ราคาสายอาจจะโดดไป ปลาร้าของสายอาจจะถูกออกมา ผลิตออกมาวางจำหน่าย ขวดหนึ่ง น้ำปลาร้า คนอื่นเขาขายขวดละยี่สิบ แต่สายดันไปขายราคา สี่ร้อยห้าสิบ เพราะต้นทุนมันมา สองสามร้อยแล้ว แบบนี้ขายได้ไหม มันดีอะ แต่มันไม่โดนด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ราคาคุณอาจจะไม่สมเหตุสมผล ราคามันหยิบจับต้องลำบาก คือการทำธุรกิจเนี่ยนะคะ สายถึงบอกไงว่าบางครั้งเนี่ยดีเลือกดีมาก ๆ คุณต้องหาก่อนว่าคุณเนี่ยจะวาง position ตัวของคุณ ตัวสินค้าหรือตัวแบรนด์ของคุณเนี่ยไปอยู่ยังไง ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเอาดีมาก แล้วคุณ present แล้วนำเสนอความดีของคุณไม่ได้มากเท่าสินค้าที่คุณตั้งไว้อะ ที่คุณวางกำหนดไว้เนี่ย อันนี้อันตรายนะคะ อันนี้เสี่ยงมากๆ ยกตัวอย่างเช่นว่า อ่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าอีกเจ้าหนึ่งทำปลาร้าน้ำปลาร้าเหมือนกันกับสายเลย แต่เขาบอกว่า เอ้ยไม่ต้องหรอก ท้องตลาด ยี่สิบ บาทเนี่ย ทำปลาพื้นๆ แต่ของเขาเนี่ย เขาจะขาย ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาท เขาเล่าเรื่อง สตอรี่ ที่น่าสนใจ ปลาของเขาเนี่ย เป็นปลาที่ไม่ใช่ปลาเลี้ยง เป็นปลาธรรมชาติ แค่เขาหยิบยกบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็น คอนเทนต์ที่โดนน่ะ นึกออกไหมคะ โดนใจ มันโดนน่ะ โดนใจผู้บริโภคอะ แทนที่เขาจะขาย ยี่สิบ เหมือนคนอื่นทั่วไป เขาอาจจะขาย ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า ราคาเป็นไงคะ ราคาจับต้องได้ ราคาเหนือกว่าตลาดไม่เยอะ แต่รู้สึกว่าคนที่จะหยิบขึ้นมาเนี่ย เป็นไง หยิบอะไรคะ เออ นี่ปลาเลี้ยงแน่เลย ถูกไหม ฉันหยิบปลาธรรมชาติดีกว่า ฉันเพิ่มเงินอีก ห้า บาท ฉันเพิ่มเงินอีก สิบ บาท นี่ไงคะ วันนี้เนี่ย บางครั้งเนี่ย ในสิ่งที่คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ ดีมากๆเนี่ย มันก็ไม่ได้สามารถที่จะตอบให้คุณว่า คุณเลือกของดีหมดเลยนะคะ ที่คุณจะทำออกมาสู่ท้องตลาด คุณอาจจะไม่ได้โดนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเลือกเคล็ดลับหรือเทคนิคที่มันโดนเนี่ย แค่คุณอาจจะปังในข้ามคืนก็ได้นะคะ สินค้าของคุณหรือธุรกิจของคุณเนี่ย มันอาจจะโดนใจของคนที่ เอ่อ มาบริโภคได้เลย เพราะฉะนั้นการที่เลือกนะคะ เลือกที่จะใช้ เอ่อ ข้อดีดีนะคะ กับโดนเนี่ย บางครั้งเนี่ย คนที่เขาสำเร็จในธุรกิจเนี่ย เขาอาจจะใช้เทคนิคของการโดน เข้ามานำ มานำเรื่องดีมากๆ แต่คือถามว่าผิดไหมที่เขาเลือกดีมากๆ ไม่ผิดนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเกิดสมมติว่าคุณดีดี แทนที่ว่าคุณจะเลือกวัตถุดิบเนี่ย วัตถุดิบหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ในท้องตลาดเนี่ย มันมีตั้งแต่ล่างกลางบน ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยเข้าใจแล้วว่าเราเป็นคนแบบไหน เราจะเลือกกลุ่มแบบไหน เราต้องเลือกให้เหมาะกับ กลุ่มนั้นๆ ถูกไหมคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเลือกสินค้าที่มันดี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 มากๆเนี่ย ต้นทุนคุณอาจจะสูง คุณอาจจะมีต้องหยิบการตลาด หรือ เอ่อ ต้องหยิบ ต้องไปดูกลุ่มลูกค้าว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยจะอยู่กลุ่มไหนของคุณ แล้วเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าของคุณที่เขา จะมาซื้อของคุณเนี่ย ได้กี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นเป็นต้น บางครั้งนะคะ เอ่อ การทำธุรกิจเนี่ยไม่ใช่แค่คิดว่าเราชอบอย่างเดียว ความชอบของเราเป็นพื้นฐานของการทำงาน ถ้าเราชอบเนี่ย การพื้นฐานของการทำงานเนี่ย มันอาจจะทำให้เราอะตั้งใจ ตั้งใจทำ มุ่งมั่นมัน ไม่เบื่อมัน แล้วก็ มีความ กระตือรือร้นที่จะทำงานต่อได้ต่อ แต่ความชอบของเราไม่มีการันตี ไม่ได้การันตีว่าถ้าเราชอบแล้วมาทำในสิ่งที่เรารักแล้วเนี่ย มันจะสำเร็จ ถูกไหมคะ เพราะว่าบางทีเรารัก แต่มันอาจจะไม่ได้โดนใจ ตลาดได้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะทำอะไร เราทำสิ่งที่เราชอบ หรือเราทำในสิ่งที่ตลาดชอบ วันนี้เนี่ยอยากจะฝากไว้นะคะว่าดีกับโดน มันต้องจริงๆแล้วมันต้องควบคู่กันไป นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าดีอย่างเดียวแล้วมันไม่โดนเนี่ย มันก็ไปต่อไม่ได้ หรือถ้ามันโดนแล้วสินค้ามันไม่ดีเนี่ย มันไปได้แป๊บเดียว ถูกไหม คอนเทนต์ดี พูดดี โฆษณาดี แต่ลูกค้าพอซื้อไปใช้แล้วเนี่ย ไม่โอเคไง ขายเก่งไง นึกออกไหมคะ แต่คือพอลูกค้าใช้แล้วเนี่ยไม่ประทับใจ คุณโดนแป๊บเดียวค่ะ ไปต่อได้ไม่ไกล วันนี้เนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยมันอาจจะต้องดีแล้วโดนถึงจะ ปัง ในยุคโควิดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าไม่อยากจะพลาดสักคลิปหนึ่งที่สาย ได้มาออกมาพูดคุยเนี่ย ก็กด subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วจะมีคลิปดีๆมาแบ่งปันและมาให้กำลังใจกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ